To you เอาให้แม่จ๋าเป่านะไปแม่เป่าช่วยแม่จ๋าไหม โอ้ แพงจ๋า วันนี้วันเกิดแม่จ๋า วันนี้วันเกิดแม่จ๋า เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเค้กมาให้แม่จ๋าเป่านะแม่จ๋าเป่าเค้กยังไง แม่แพงเป่าเค้กช่วยแม่จ๋าด้วยได้ไหมคะ
ที่แม่ช่วยไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเค้กให้แม่จ๋ากันนะคะ ไปไหม
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมเค้กให้แม่จ๋ากัน มามามา มามามาไปไหน มานี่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 พี่ต้าพี่ต้าพี่ต้า
มันเป็นคน
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
แล้วก็น้ำผึ้ง ก็เค้กก่อน
อุ้ย มาดูไหม ดูกับพ่อจ๋าไหมมามามาแพงมาดูแพงจ๋า มาดู
Happy birthday
มา
Happy birthday ขึ้นมาจิต จะ Happy birthday นะ
ด
Happy birthday นะ
ู
จะ Happy birthday นะ นะ นะใส่กันนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ลองดังขนาดนี้แม่แม่ได้ยินหมดก่อนพอดีลูกเปิดยังไงเนี่ย แพงแพงขา อันตรายนะลูก ยืนดีดีๆก่อนค่ะ โอ้เค้กแม่จ๋า ว้าว ยังจับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักเทียนให้แม่จ๋า อุ้ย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  โอ้ ทุลักทุเลจัง แพงๆเดี๋ยวเราจะปักเค้กให้แม่จ๋านะคะ เป็นไงเค้กน่ารักไหม เค้กรูปอะไร
ว้า ว้าว้าว้า ส่วนในนู่น เราจะไป คิดเนื้อเกิด
เราจะปักเทียนแพงๆปักเทียน ปักไงดีนะ
ปักอย่า
อุ้ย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  โอเคแล้วปักลึกไปหน่อยนึงช่วยพ่อจ๋าปัก
ปัก
โอเค
จี
จึ๊บพอ อ่ะ
ปัก
จึ๊บโอเคพอแล้วอ่ะ พอปล่อยโอเค อ่ะ ทำไมเจ้าหมู หน้าตาประหลาดดีจังเหมือนหอยเม่นเลยลูก เหมือนเม่นเลยค่ะ โอเค
จุดเทียน
เดี๋ยวพอแม่จ๋าลงมาเราจะจุดเทียนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเก็บใส่ตู้เย็นไปก่อนแอบดูแม่จ๋ากันแม่จ๋าจะลงมาตอนไหน ดู จากเค้กหมูกลายเป็นเค้กหอยเม่น
แม่ขอจุดเทียนหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวพ่อจ๋าพาจุดนะลูกนะเดี๋ยวเราหัดจุดกันนะคะเดี๋ยวเอาเก็บก่อน
แล้วก็ลูกนี้ เราจะจุดเทียน
เราจะจุดเทียนกันค่ะเดี๋ยวรอแม่จ๋าลงมานะแม่จ๋าแต่งตัวอยู่ เราจะ happybirthday แม่จ๋ากันค่ะ
Happy birthday to you.
ซ้อมเหรอคะ
เป่าเค้ก
เป่า โอ้เก่งจังเลย
เป่าเทียน
เดี๋ยวรอแม่จ๋าลงมานะคะ โอ้โหร้องเพลงซ้อมขนาดนี้แม่จ๋าคงจะไม่รู้ตัวหรอก
ทุกคนในซองร้องเพลง Happy Birthday นะคะ นะคะเดินๆนะคะ สักค่ะ สักค่ะ ใส่ตู้เย็นค่ะ ใส่ในตู้เย็นค่ะ
ดูเค้กแม่จ๋าเค้กหมูหมู เค้กหมูหมู แม่จ๋ามาแล้ว
To you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เพราะว่าเราตั้งเทียนแปลกประหลาดไปหน่อยลูกขี้เทียนหยดค่ะเดี๋ยวหยดโดนหนู ขี้เทียนหยดใส่บ้านจากจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวโดนเซอร์ไพรส์กว่า จะโดนบ่น อ่ะ หยดลงบน ตัวหมูเม่นแล้วไปไปเอาไปให้แม่จ๋ากันไปแพงๆไปให้แม่จ๋าไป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 
Happy birthday to you.
แม่แม่ลงมาแล้ว Happy birthday to you
Yay!
เก็บอาการอะไรไม่ได้เลยลูกสาว
รอยืนร้อง Happy Birthday ตั้งแต่แม่ยังไม่ร้องลงมาหนู โอ้ยมาปุ๊บเจอพัดลมเป่าเทียนดับไปทางหนึ่งแต่พ่อจุดเพิ่มก่อน
สาวก็แม่แม่มาแล้ว ไหนกัดหน่อย
เอ้ยเดี๋ยว
เซอร์ไพรส์ไหมแม่แม่เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์แม่แม่เหรอคะ
โอ้ยจุดเองก็เกินไป
จุดจุดน้อย เป่ากี่รอบกันดีคะวันนี้
อ่ะนั่งย่อๆลง
อ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
You อ้าว Happy birthday แม่จ๋าค่ะแพงแพง
นี่ซ้อมเป่ามา
ให้แม่จ๋าอวยพรก่อน
แม่เป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายนะคะ ปลอดภัยแข็งแรงนะคะ
วันเกิดแม่จ๋าแต่แม่จ๋าอวยพรแพงแพง แพงแพงอวยพรแม่จ๋าหน่อยค่ะ
อ่ะ เป่าดับไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
เอา โอ
ว้า
้
เป่าอีกไหม
เป่าอีกไหมคะกล้อง 0.5 ได้ไหม
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday
แป๊บนึงแป๊บนึงให้หมดก่อน ปักให้มันจุดให้มันหมดก่อน Happy birthday to you
อ่ะพ่อถือ พ่อของดี
อ่ะ น้องแพงแพงเป่าค่ะอ่ะเป่าเป่า เออ โอ้
โอ้
โอ้ เป่าเก่งขึ้นนะเราเนี่ย
ยังเป็นเพลงของกินอัน กินข้างหลัง
กินอันนี้เหรอคะ Happy birthday to you เป่าเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาเชี่ยวชาญในการเป่าเทียนโอ้โห
ว้า ว ไปไหม
มาอีก
ไปอีก
ให้แม่จ๋าเป่าไหมลูก เป็นแพงเป่าช่วยกันกับแม่จ๋าไหมคะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาแพงแพง
Happy
Happy birthday to you เอาให้แม่จ๋าเป่านะแพงแพงเป่าช่วยแม่จ๋าไหม
อืม
โอ้ รอบสุดท้ายเลงแม่นแล้วค่ะฟู่เลย
โอ้ยหัวเปียกหมดเลยลูกสาวแม่
เบาอีกไหม
อ่ะ
บอกอีกเหรอคะ
เบาอีก
อ่ะรอบสุดท้ายเนาะเราจะไปห้องอัดกันแล้ว
อวยพรแม่จ๋ายังอวยพรแม่จ๋าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสวยโชคใหญ่ๆนะคะ
รับหมดแล้วลูกสาวรับเกลี้ยงเลย
จุดอันนี้หน่อยเนี่ย
อันนี้เหรอ
จุด
เอาสีอะไรจุดสีอะไร เค้กนี้ใครกิน
กินได้หมดเลย
จุดอันนี้หน่อยเนี่ย
อันนี้เหรอ เอาสีอะไรจุดสีอะไร
จุดสีกรีน
Green
Green
Happy birthday to
จุดสีบ
อาบูด้วย
ู
Purple
จุดสีโปโปจุดสีโปโปจุดสีพิง
ระวังระวังมือ
โอ้ โหร้อนร้อนลูก
จุดสีพิง
โอเคมาจุดหมดเลย
นี่นะ
ยายตามแล้วเนี่ย
จะคือ สื่อ
อ่ะรอบสุดท้ายนะคะ Happy birthday to you
Happy birthday to you โอ้
เย้
เป็นไงคะชิมเค้กแม่จ๋าแล้วเป็นไง อันนี้น่าจะเลยป้ายแล้วนะลูกไม่น่าชิมแล้ว อันนี้จริงจังแล้วนะคะ มาชิมแล้วเป็นยังไงมั่ง
คุม
ขม ขมเหรอคะ เอาเดี๋ยวเราตัดให้กินดีๆ เดี๋ยวเราไปตัดกินดีๆ เดี๋ยวไปเอาขี้เทียนออกก่อนอันดับแรกเรา ว้าว เค้กลูกหมู นี่ หนูจะจกกินอย่างเดียวเลย เดี๋ยวพ่อจะตักให้ เราต้องกินข้าวก่อนนะลูก
น้องบิงบิงก็ลองชิมหน้าตาจิ้มจิ้ม
โอ้เป่าหลายๆรอบไปเลย ให้เทียนมันคุ้มๆนะหนู
อืม
Happy birthday to you เป่าเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาเชี่ยวชาญในการเป่าเทียน
ว้า
โอ้โห
ว ไปไหม